เหรอแดง
อย่างอิคคิว
เหรอแดง
ไม่หยังมดแดง มดแดงในข้าวเหรอ
ครับพันตัว
สวยข้าว
มื้อแลงก็บ่ได้มาเลยบัดนี้อุ่นแต่ข้าวเย็น
อ๋อตอนเช้าหาตอนเช้ากินข้าวเย็น
มาเที่ยเดียวก็คือบ่ได้อุ่น
โอ้หลายปานนี้แม่นเนาะ
มาเที่ยเดียว แล้วก็ได้สองคาบเพราะว่าเฮาอุ่นข้าวเย็นมันสินิ่มแหละ
ครับ
ตอนเช้า คันเฮามาแล้วมันก็คือว่าละว่าเนาะ มันเป็นข้าวเย็นมันนิ่มกว่ากัน
สวยเข้าคนสามคนสี่คนสวยหัวบางใหญ่เนาะ
แม่น
ติ๊บสองติ๊บมันก็พอนี่
มันได้กินตอนเช้านำไง
โมเมนต์เจ้าใส่พอสองติ๊บนี่
ใช่แม่นบ่
ไฟ
อ๋อสาม
คูณสาม
สามนี้คิวอ่ะ
แม่น เอาให้ลูกนำไง
เรื่องปุ้ม
เฮ็ดเพื่อลูก เด่นมันบ่มีเวลานำ
ก็เด่นเพื่อน ยากนำถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปแล้วมันก็ตัดคลิปแล้วก็
เอาลง
บริษัทโทรมาถามนั้นถามนี่นี่แหละเพิ่นเอาคนงานเข้ามันเป็นหัวหน้าเขานะ
ก็ยากว่าตีก็เลย
เทิง
เฮ็ดให้เบิดเลย
เกลือปลาเสาก็แล้วเสาก็อาบน้ำเมื่ออาบน้ำมันก็ต้อง
ครับ
เฮ็ดมาแม่ลูก
อีคิวไปไหมอีคิวเอาไป แดงเหรอเดี๋ยวนี้
บ่อันบ่แม่นมดแดงดอกมดน้อยๆอันนั้นนะมันฮ้อนมันอยากขึ้น
ปลาแดง
เอาเข้าไปใส่เข้าให้แม่เบิ่งก่อนมดแดงนี่ดี
แดง
ใส่
คอ
มดแดงน้อยเหรอมดแดงไฟ
มันไม่น้อยเนี่ยนั่นนะ
เพิ่นไปกันเลยสานะ
ไปตัดกิ๊บ
ตัดคลิป
เพิ่นไปถ่ายน้ำ
ตัดคลิป
แม่นเพิ่น
เอาไปเสียซ่องเพิ่นเหรอเรือลงน้ำพ่อเด่น
ลงให้พ่อเด่นเพิ่นบ่
อ๋อเพิ่นก็เฮียนเอสน้ำ
เฮียนนำไปเฮียนอยากเฮ็ดเป็น
เพิ่นอยากอ่านซองเพิ่นน้ำ
หันยังเฮ็ดบ่ทันเป็นยังบ่ถนัดว่าซั่นก็เลยให้พ่อเด่นเฮ็ดไป
เรียนรู้ไปเดี๋ยวครับ
เรียนรู้ไป
ขาดเพิ่นนอนน่ะเนาะ
หลายปีแล้วตั้งแต่
อันไม่แต่ก็เอิ้นนี่ก็
แนวสายเข้ากระด้งสายเข้า
บ่ที่เขาเจ้าเอิ้นนะเขาเจ้าเอิ้นแต่ก็
กระโบมบ่
เออกับนี่เนาะแม่นกระโบมบ่
กระโบมแต่เก่าผู้เฒ่า
กระโบมสวยเข้าเนาะเพิ่นเอาไม้เนาะแต่ก่อนเนาะ
เอาไม้
เดี๋ยวนี้อันนี้ ไม้น่ะคือไม้กระด้ามแม่นเนาะ
ไม้ถึงกระโบมเพิ่นจ่อเอานี่เลยแต่พ่อแต่แม่
บ่ไม้เนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าแต่ก็ไม้
โอ้ไม้คนเข้าไม้กระด้าม
ไม้
กระโบมไม้กระด้าม
ครับอันนี้กระติบเข้า
ติบเข้าแต่ว่าอันสมมุตินี้มันกล่องข้าว
ครับ
แล้วก็ไม้คนข้าวแล้วก็ ที่วางสายข้าวเพิ่นเว้า <laughs> คนไทยนะ
นี่ครับได้ข้าว 3,000 ปะนี้ หลังจากนี้ฮะก็สิ ลองย่างข้าวเขียบเบิ่งนะครับว่ามันสิได้บ่เพราะว่าเที่ยวห้ามให้อันเก่าเบิดแล้ว
ลอง ย่าง ค่ะ
แต่ว่านี่ฮะมันเป็นแบบใหม่ให้ข้าเจ้าเอสให้อันน้อยเป็นพิเศษนะครับ
ตาตา
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองมาเอสเบิ่งก่อนนะครับว่ามันสิเป็นจังไง
มันฮ้อนลูกมัน
พี่คิวมาเบิ่งพี่มาย่างข้าวเขียบแล้ว อ๋ออย่าไปเฮ็ดมัน
อย่าไปวนลูกอย่าไปวนไปเอาตังค์มาให้แม่พุ่น
ไปเอาตังค์มาให้แม่แล้ว
พุ่นแม่
พี่คิวไปเอาตังค์อยู่นอกมาให้แม่ไป
เดี๋ยว
ไม่เพราะว่า
มืด
มืดเหรอเห็นเหรอ เอาสิเป็นยังให้นี่ ใส่เห็นเหรอ นี่เอาปะ
เอาพูด
เอานี่อันน้อยๆนี่ นี่เอาแต่แม่น่ะนะ นี่แนวนั่งนี่เอานี่ เออโอ้ยเนาะ
นั่นแหละ เดี๋ยว
เบื้องบัดนี้ ไฟแห้งเหรอ
แห้ง
แห้งเอาขี้เถ้าใส่เหรอ
ย่างมันแซ่บได้
เออ เอาขี้เถ้าใส่อีกแล้วไหม
เสียใส่
ให้มัน
ย่างเอาละทอดนี่มัน พิษไอ
ครับ
ไออยู่บ่สำบายก็เลย
มา
เบิ่งลองก็เกือบสิบ่ทัน มันสิคันคอก่อน
นัก ที่ย้อนมีน้ำหวานไม่กินเนาะสักกับนอกเราเนาะ
โอ้ยเมื่อย
ไป ช่วงนี้บ่ได้ค่อยได้พักที่เพิ่นพาเอ็ด หาอยู่หากิน
หาอยู่หากินหาปลามันมีโอกาสไง
ครับ
ย่านฝนมาแล้วสิบ่ได้ปลาข้อน้อยโอ้ยได้มาหล
มีคนอยากได้มันแซงอยู่ค่อยโอ้พอแล้วเพิ่นบ่ได้ไปแล้วเด้อยามนี้
อันมันแซงยามนี้มันบ่แซ่บดอกมันขึ้นลาวมันขึ้นอันนั้นแล้วมันเศร้าผุแล้ว
ครับก็เลยบอกโอ้
มันเป็นจาวแล้วมันเบิดยามมัน
ปีหน้าบ่เด้อว่ะ
มันเบิดยาม
ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นเลยเนาะ
ย่านเพิ่นกินบ่แซ่บสมกับเงิน
ครับ
ก็เลยบ่เอาเพราะว่ามันเป็นจาวแล้วมันสิย่ำควบแล้วมันขึ้นเครือสูงแล้วมันฝนถือสามทีเสื้อแล้วเนาะ
เหลือแต่แค่ไปเบิ่งบอกว่าเออนี่เด้อเครือมันแซงนะเนาะ ถ้าไปบอกมันหันได้อยู่นี่ใกล้ๆนี่มีเหรอ
มีหั่นแหละ
บ่อนที่เขาเจ้าไปคุ้นนี่ฮะ
นี่แม่อยู่ในหัวอยู่นี่แม่อยู่นี่กะแม่นอยู่บ่อนเขาอันเพิ่นซื้อดินอยู่ฟากทางนี้อยู่แคมกอไผ่เฮียนี่นะเคยไปกลนอยู่
หัวเหรอ อ๋อใกล้ๆนี่ อ๋อ เดี๋ยวมื้อสิ
ตลอด
โอ้บ่แม่นวันเสาร์ ถ้าได้มาสิให้เจ้าพาไปเบิ่งเครือมันแสงว่ามีหลายคน
ฮันเด้ว่าสิเอาไปปลูก
มีหลายคนถามว่ามันแซงมันเครือเป็นจังไดนะ
บ่ไปเบิ่งพุ่นกับเบิ่งอยู่ในสวนนี่ก็ได้
อ๋อเจ้ามาปลูกละ
เออมันขึ้นยาวแล้วคันบักเด่นบ่ไปซับออกฮะ
อ๋อ เอาสันโอเค
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้สิให้เพื่อน อันนี้นะครับเบิ่งให้เพื่อนจีข้าวจีต่อนะครับ ว่าสิ
เป็นตาแซ่บแท้
มันมีแนวคีบอยู่ เลือกมือเลย มันมีปิ้งคีบอยู่ อันน้อยนะครับ อันนี้คือผมสั่งให้เพิ่นเฮ็ดพิเศษว่าอันน้อยนะครับ แต่ว่ามันมีเครือต้นหมานำแหละ เครือฮากน้ำหอม ฮากน้ำหวาน ฮากน้ำหวานใส่คือเก่า แต่ว่ามันเป็น อันนี้ฮะมันแก้ว รสชาติมันสิเป็นมันแก้วนะครับ เพิ่นสิปั่นมันแก้วใส่นำ แต่ก็บ่รู้ ผมก็บ่เคยกินเลยนะครับ ก็เอามาให้พี่เลย คุณแม่เพิ่นก็บ่ฮ้อนหรอ มันบ่มีไม้ปิ้งคีบหรอ ลืมแนวคีบ ข้อยคือว่าข้อยซื้อแนวคีบมาให้อยู่ แม่นหรอ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
มีอยู่ตั้งแต่เฮ็ดงานบักคำพุ้น
อ๋อ โอ้ เจ้าอย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุก เจ้าพลิกก่อน
บักคิวมันเอาไปเล่น
อ๋อ
แป๊บนึง
โอ้โห บวมขนาดเฮ้ย อิคคิวมาปิ้นให้เบิ่งดู มาปิ้นให้ดู ปิ้นข้าวให้ดูนี่ พลิกข้าวให้ดู ปิ้นขึ้น เร็วๆ ปิ้นเป็นยอ ฮะ ปิ้นเป็นยอ ปิ้นดู เปื้อนมือ โอ้ย บัดยามกินหั้นนะ เบิ่ง เบิ่ง ปึ๊บ นี่ งามแล้วนี่ ดีแต่ไฟบ่แฮง ดีแต่ไฟบ่แฮง
ไปเอามาลูก
บ่ฮ้อน
ไปเอาอันนั้นมา จาน จาน เออ แม่กวดไว้หั่นล่ะ
จานมา พอดีเนาะ ไฟอ่อนๆ เนาะ
แม่น
ไฟอ่อนๆ พอดีคักๆ เลยฮะ มันก็ขยายอยู่เนาะ
แม่น
ก็ขยายหลายอยู่ได้ล่ะ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยว
งามนะนี่
เฮาเฮ็ดออเดอร์ใหม่นะครับ ให้มันเป็นอันน้อยนี่
งาม
ถ้าเฮาบ่ใช้ไฟแฮงนะครับ มันก็สิพอดีเลยนี่ บ่แม่นพอดีแล้ว
ยัง
โอเค
ยังข้างนี้
นี่ครับ ให้เพิ่นมาย่างเบิ่งนะ ถ้าผู้ใดอยากสั่ง เดี๋ยวผมไปบอกให้เพิ่นผลิตก่อนเด้อ อันนี้คือเอามาลอง ให้แม่จันลาลองเบิ่งก่อน เพราะว่ายังบ่ทันได้สั่งผลิตหลายนะครับ อันนี้ฮะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้นี่ก็สั่งไว้ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมยังบ่รู้เลยว่าผมต้องมาชั่งน้ำหนักเบิ่งก่อน แล้วก็มาเบิ่งปริมาณว่าสิใส่กล่องใด แล้วผมสิได้คำนวณค่าส่งถืกว่ามันเท่าใดเนาะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง แต่ว่า
วันเสาร์เอามาให้เนี่ยได เอาเตย
เอาเตย
แล้วก็เอาสลับสีขาวกับเตยนะ
อ๋อ มันมีรสใดกับสลับมาเลย
แม่น
โอเคครับ เดี๋ยวสิเอามาให้ 50 แผ่นเนาะ
แม่น เอา 200
โอเคครับ ก็คือถ้าเป็นแบบเก่านะครับ ผมยัง อันนั้นอยู่คือเก่านะ ยังขายส่งทั่วประเทศไทยนะครับ
เอารุ่นเก่าหั่นแหละ
50 แผ่น
แต่อันนี้ก็สลับมาโลด
200 บาท
มันก็คือสิแซ่บคือ
นะครับ แต่อันนี้หา เดี๋ยวสิไปเบิ่งใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดมาให้ชิมนะครับ เพราะว่าผมยังบ่ได้สั่งว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ แต่ว่า ในอนาคตเดี๋ยวผมสิบอกได้ว่าสิขายเท่าไหร่เพราะว่าผมต้องไปชั่งเบิ่งน้ำหนักก่อนว่ามันหนักเท่าไหร่แล้วใช้กล่องปริมาณเท่าไหร่สิได้คำนวณค่าส่งถูกนะครับ กาสิ เอาคือเก่านะครับเพราะว่า อันนี้หา50แผ่น200 บาทแต่ว่าอันนี้อาจจะเอาเป็น100แผ่น200นะครับเพราะว่าส่ง100นึงอ่ะมันบ่คุ้มค่าส่ง ส่ง100นึงมันบ่คุ้มค่าส่งเพราะว่า
แม่น
มันค่ากล่องค่าพัสดุมันเริ่มต้นที่ 25-30 บาท มันเลยรวมกันแล้วมันกะ เบิดไปแล้วนะครับมันก็เลยบ่ได้หยัง บัดนี้ เดี๋ยวผมไปคำนวณอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมให้คำตอบว่า ไออันน้อยๆเนี่ยมันสิ คิดจังไหนแต่ว่าอันใหญ่ ยังราคาเก่านะครับ50แผ่น200 บาทเพราะว่าน้ำหนักมันประมาณ1โล5ขีดถึง9ขีดนะครับมันหนักเลยแหละ หนักเลยแล้วมันค่าส่งมันก็แพง
ชัวห้องสิได้มาเฮ็ดได้อีก
แต่ว่าพื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ใกล้หรือเท่าไหร่นะครับผมคิดราคาเดียวเลย200 บาท รวมส่งนะครับ50แผ่นถ้าผู้ใดอยากได้ทักแชทนะครับ ทักแชทอยากให้ทักแชทนะครับโอเคชุกละครับถ้าบ่เอาทางขาวๆนั้นใส่ ไฟมันอยู่ทางพุ้นเหรอ จะเอาทางนั้นมันไปทางพุ้นอีคิวมากินให้เบิกด้วยนะฮะเร็ว เอาตัวนั้นนะคีบให้อีคิวในตัวที่มันซุกก่อนฮะ มันจะมาคืออยู่นี่อีคิว
กิน
มันเซาฮ้อนแล้ว
โอ้ยมัน
เอา
โอ้เอาลูก
เอาจับเอา
มัน
เซาฮ้อนแล้ว
มันเซาแล้วคิว
มาพี่คิวมาพี่มาใกล้ๆพี่
กินบัดนี้
เอากินให้เบิ่งดู แซ่บปะ
แซ่บ
มาป้อนดู เดี๋ยว แซ่บ <laughs> ป้อนลาดูนี่เป็นจังไหน มันก็แซ่บอีกแบบนึงเนาะ มันก็กรอบมันได้กลิ่นมันแก้วอยู่
ได้กลิ่นมันแก้ว
ได้กลิ่นมันแก้วเนาะจักหน่อย เดี๋ยวไปป้อนนั่นนะเหรอป้อนแม่นาวอ่ะ ป้อนเลย
มันเอาไปชุบเล่นนะ
เอา ไปไหนครับ โอเค แซ่บแล้วครับนี่คนตอบคอมเมนต์
แซ่บอยู่
กูดกดไลค์ กดไลค์ด้วยคิว
แต่ว่าหันมักรุ่นเก่าแม่
โอเคโอ้กดไลค์ก็เป็นมั้งแม่โอ้โหสุดยอด
เห็นแบบไหน
กดไลค์นิ้วโป้หนะ
อ๋อ
โอ้น่ะเฮ้ย
เอารสเตยกับรสงาเนี่ย แม่ เขาบ่
แต่นี้น่าสิสลับกันเดี๋ยวเบิ่งวิธี
หลายแม่
ครับ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นอีกรสชาตินึงเนาะ
แม่นมันก็แซ่บอยู่ของมันอันนี้ก็เลย
เดี๋ยวก็ต้องให้เพื่อนเอสหลายรสคือกันถ้าอันน้อยหนะกะสีมาสลับกันคืออันใหญ่คือกันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผม ไปอันนั้นอีกทีนึงเนาะไปสั่งว่าเพิ่นสิผลิตให้ได้บ่นะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่ง ผลิตมาให้ซิมซื่อๆแล้วก็เลยมาให้แม่จันลา
แม่เอารสเก่าหั่นละแม่
ครับก็เลยมาให้แม่จันลารีวิวให้นะครับอันนี้คือรสใหม่แต่ว่า
รสใหม่ก็อร่อย
รสเก่านี่ รสเก่านี่
แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ้อกินมันหลาย
อันนี้เพิ่นลองเอสใส่มันแก้วแต่ว่า ถ้า เพิ่นกับเอสแบบเดียวกันแต่แค่เพิ่นเอสแผ่นน้อยลง
บ่ว่ามันแก้วนี่
บัดนี้เพิ่นเลยลองเอามันแก้วมาเฮ็ดหม้อนี่นะหวดนี่
แม่หันบ่เอามันแก้วแม่สิเอาเตยแม่เตยกับธรรมดา
บัดนี้ก็เลย ครับ ก็เลย เอาให้มาใช้มาซิมมันก่อนเดี๋ยวรอบหน้า
แต่ก็แซ่บ
ครับ ถ้าผู้ใดอยากสร้างเนาะเดี๋ยวผมสีอันนั้นอีกสิ
แซ่บ
คละให้คือเก่าค่ารถให้คือเก่า
ที่กรอบแซ่บ พอดีรสชาติพอดี
ถ้าอันน้อยๆนี่ไปทอดในกระทะพอดีเนาะมันสิบ่ต้องตัดอีกหรือว่าตัดอีกเครื่องนึงก็ได้
พอดี เพราะว่า
นะโอเคนะครับมื้อนี้ก็
เรามีโรคประจำตัวเพิ่นบ่กินมันแก้วหลายนะ
ขอบคุณ คุณแม่จันลา นะครับที่เพิ่น
ก็สิว่าตัวผัดแห้งมาก
มารีวิวทอดให้อันนี้ก็มาฝาก50แผ่นนี่ฮะน้อยๆนี่ฮะ
ค่ะ
ให้เพิ่นอันนั้นถ้าผู้ใดอยากสั่งนะครับสามารถทักแชท ได้นะครับสาวมะนาวสิเป็นคนตอบนะครับรับออเดอร์แล้วเราก็ส่งของทุกมื้อนะครับช่วงนี้มีของบ่ต้องรอนะครับก็จะ
ค่ะ
ส่งมอบให้ทุกคนถ้าอยู่กรุงเทพสองมื้อได้เลยนะครับสั่งมื้อนี้ปั๊บ ถ้าสั่งก่อนเที่ยงนะครับก็รับออเดอร์เรียบร้อยแล้วก็ส่งให้ภายในมื้อนั้น ตื่นเช้ามาก็ฮอดแล้วบางที่อ่ะคือเร็วมากเลยครับเขาขับรถเร็วเนาะผมส่งแฟตนะถ้าปลายทางบ่ติดโควิดถ้าปลายทางติดโควิดผมจะเปลี่ยนไปส่ง
แม่น
J&T หรือว่าเบสหรือว่าเคอรี่ นะครับแล้วแต่ความเหมาะสม ของบริษัทหรือบางทีบริษัทใดเปิดเนี่ยผมก็ส่งอันนั้นนะโอเคขอบคุณคุณแม่นะครับที่มารีวิวให้มื้อนี้นะครับแล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาลำให้ฟังเนาะมื้อนี้ฮะ
ค่ะ
โอเค มะนาวคุณแม่อะไรนะที่ฝากเงินให้ EQ ฮะ300ฮะนะ ดูให้หน่อยครับ เพิ่นฝากค่าขนมให้ EQ นี่สิเอาไว้ให้ แม่จลาไว้เลยเนาะ
ค่ะ ตอนนั้นเพิ่นฝากอิหยังมาให้
โอเค
เออ
คุณแม่สุพัฒน์ โอนเงินมาให้ EQ 300 บาทเป็นค่าขนมนี่ก็สิฝากให้คุณแม่จันลานะครับนี่ครับ เอาฝากเก็บไว้ซื้อขนมให้ EQ หรือว่า
ขอบคุณค่ะขอให้อัน
ซื้ออหย่างแนวกินก็ได้
ท่าน ค่ะ ขอให้ท่านคุณแม่หยังก็
คุณแม่สุพัฒน์นามสกุลอย่าง
สุภัฒน์ จง
เพิ่นมีรายละเอียดมากกว่านี้ไหม ในข้อความได้ไหม ครับ
ค่ะขอให้คุณแม่สุภัฒน์จงมีความแต่สุขกายสุขใจเด้อค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมที่คิดเด้อค่ะเด้อขอให้เงินเป็นกองขอให้ทองท่วมตัวเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพของคุณแม่จงแข็งแรงเด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับเพื่อนฝากเงินมาให้300 บาทนี่ส่งต่อให้เรียบร้อยนะส่งต่อให้แม่จลาเบิ่งแยงดูแลลูกหลาน
เอ
มีอย่างมาอยากกินอย่างก็ซื้อให้มันกินถ้าอันนั้น
อ ซื้อให้กินหั่นแหละ
แต่ว่าคู่มื้อนี่ FC ยังส่งขนมมาให้อยู่กะ
ค่ะ
เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น
ยามเพิ่นบ่สบายเป็นหยังหั่นแหละเพิ่นแห้งจัง ยาม
ถ้าบ่มีแนว
ฝนตกนี่หั่นหืดจะขึ้นดูพูนบ่อนฉีดยาก็ผู้เลเซกาผู้เล
ครับ ครับ ถ้าซื้อข้าวซื้ออย่างกินก่อนก็ได้เนาะคิวเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าขนมยังหลายอยู่ช่วงนี้ฮัน
ค่ะ
เพื่อนฝากกันมาให้ก็ส่งต่อเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณ คุณแม่นะครับ
อีเคียวขนมบ่ได้เอาลงมาบ่ลูก
เอาขนมที่เอามาให้อะมันเบิร์ดหรอมันบอกว่าเบิร์ดเหรอได้
มันว่ามันเบิดนั่นแหละ
อยู่หลังตู้เย็นพอเด่นเนี่ย
โอ
แม่นเหรอ
เหลือตั้งห้ลาย
อ๋อที่เอามาให้มันคิดตัวเหยคิดตัวเป็นคณะดีคิว
อีคิวเป็นหยังคือตัวลูก
เฮ้ย
คุ้มให้แม่ไปพาไปซื้อขนมก็ได้ไปแม่มาเมื่อยๆก็ได้ลูกเอ้ย
ห่าน ห่านเพื่อน
ตัวแม่ก็เป็น
คุณแม่สุภัสเหรอ สาว ใช่ไหมที่มีรูปเด็กน้อยนี่เหรอ
สุพัฒน์วิทยาวุฒิ
อ๋อซื้อขนมครับ เพื่อนบอกว่า
ออกมาดิออกมา
โอ้งามได้เนี่ยพอดีงาม
อยากฝาก เงินซื้อขนมให้อีคิวหน่อยครับเพื่อนว่า หน่อยค่ะเพื่อนว่า ก็เลยโอนเงินมา300 บาทซื้อขนม อะไรก็ได้ให้น้องบัดนี้ผมก็เลย มีคนฝาก
เร็ว
ไอ้ขนมมาให้หลายแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อให้
ค่ะ
ก็เลยฝากเงินไว้ให้คุณแม่จลาเนาะเวลาซื้ออย่าง
ค่ะ
ที่คิวอยากกินก็ให้เพื่อนเก็บไว้ให้ซื้อเนาะเพราะว่าถ้าไว้ซื้อแนวกินซื้อขนมมันซีอาจซีนานก็เลยให้เพื่อนจัดการเองเลยเนาะมันจะบ่ยากโอเค
ค่ะ ค่ะ ยังหลายค่ะ
ไปมื้อนี้ เอา
ขอบคุณหลายๆค่ะ FC อัน
ครับ
สาวมะนาวได้ FC อิสแนลของบ่าวญ้อเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์มาหาเพิ่นก็ได้เด้อค่ะเด้อช่อง YouTube ของ สาวมะนาวคนสวยบ่าวญ้อคนหล่อนี่แหละค่ะบ่าวมะตูมคนปากหวานนั่นแหละค่ะ
ครับโอเค
ขอให้สุขภาพจงแข็งแรงเด้อขอให้ไป อย่าให้มีโรคมีภัยขอให้อยู่ยืนอยู่ยาวอยู่น้ำแม่ ตลอดไปเด้อลูกเด้อ
โอเคสาธุเจ้าก็อยู่นครตลอดไปเหมือนกัน <laughs> ไม่ละโอเคไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคิวบ๊ายบายสวัสดีครับก่อน
ครับ